สวัสดีครับ ในขณะนี้นะครับที่กระแสไลฟ์เนี่ยมาแรงมากเลยนะครับ จะเห็นว่าไลฟ์ของคุณเจนนี่มีดาราหลายคนไปร่วม แล้วก็มีแบรนด์ต่างๆติดต่อไปขอร่วมไลฟ์มากมายมหาศาล รายได้แต่ละวันเนี่ยก็หลักหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ แต่คุณสงสัยไหมครับว่ามันมีคนบางกลุ่มที่จะไม่ไปดูไลฟ์พวกนี้เลย จะไม่สนใจเลยแม้แต่จะซื้อของพวกนี้จากไลฟ์ ในขณะที่อีกหลายคนเนี่ยชอบไปดูไลฟ์พวกนี้ แล้วก็ตัดสินใจซื้อไม่ยากเลย ทำให้รายได้ของเขาเนี่ยพุ่งหลายล้าน มันเป็นเพราะอะไรถึงมีคนสองกลุ่มที่คิดตรงกันข้ามแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเคยจำได้ว่าสมัยก่อนช่วงที่มีการขายของออนไลน์ใหม่ๆเนี่ย มีหลายคนคิดว่ายังไงฉันก็ไม่ซื้อหรอกของออนไลน์ มันไม่ได้เห็นสินค้า มันรู้สึกเราไม่ได้จับต้องสินค้า เราจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันดีแบบนั้นจริงๆนะครับ แต่ต่อมาทางช่องทางการตลาดออนไลน์เนี่ยก็มีการเปลี่ยนวิธีขาย เช่น ขายออนไลน์เนี่ยราคาอีกอันนึงมันถูกกว่าการไปซื้อจริงๆ ทั้งๆที่เป็นของอย่างเดียวกันกับที่เราเคยเห็นมา บางครั้งก็เน้นเรื่องของความสะดวกในการส่ง มีของบางอย่างที่ถ้าเราไปซื้อที่ห้างจริงๆอ่ะมันไม่มี มันขายเฉพาะออนไลน์เท่านั้น มีโค้ดส่วนลดเฉพาะออนไลน์เท่านั้น ต่างๆนานา อาหารบางอย่างเรายังไม่เคยกินเราก็สั่งจากแอปออนไลน์นะครับ จะสังเกตได้ว่าพอมันมีเรื่องพวกนี้พัฒนามาเรื่อยๆ แล้วยิ่งพอถึงตอนช่วงโควิดมาเนี่ย ออกไปไหนไม่ได้ ใช่ไหมครับ พวกเราไปไม่ได้ห้างมันก็ปิด ออกไปก็กลัวติดโควิดนะครับ ก็อยู่แต่บ้าน อยู่บ้านนานๆ ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้เจอเพื่อน ไม่ได้สังสรรค์สังคม มันก็เกิดความรู้สึกต้องทำอะไรสักอย่างละ อยากจะเสียเงิน อยากจะซื้ออะไร ดังนั้นเนี่ยช่วงนั้นหลายคนนะครับ ถ้าใครทำธุรกิจออนไลน์ก็จะรุ่ง รุ่งมากเลยนะฮะ มีแต่คนอยากซื้ออยากจะใช้เงิน เงินที่ปกติแล้วเนี่ย ถ้าไปเดินห้างคงไม่ได้เอาไปใช้หรอก เพราะว่ามันเดินอยู่ทุกวันมันเห็นของมันก็ไม่มีกิเลสขนาดนั้น แล้วมันก็ยังได้ปลดปล่อยจากการไปเดินดูของต่างๆ แต่ตอนนี้มันไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้านสั่งของออนไลน์ มันก็รู้สึกอย่างน้อยยังได้ใช้ตังค์ยังได้เหมือนกับตัวเองได้ซื้อความสุขส่วนตัวนะครับ แล้วพอโควิดมันเริ่มหายไป พฤติกรรมเหล่านี้ก็ยังคงติดอยู่ ของหลายอย่างที่ไม่คิดว่าจะขายออนไลน์ได้ คราวนี้มันก็มีบนออนไลน์ แอปต่างๆที่เอาไว้สั่งอาหาร มันก็มาดังเอาช่วงที่โควิดมา เพราะมันง่ายดี เราไม่ต้องออกไปไหน สั่งมาก็ได้ ร้านที่มันดังๆที่เราต้องไปต่อคิวกินกัน ตอนนี้ก็สั่งมาแป๊บเดียวถึงนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากอดีตจนถึงตอนนี้ ทีนี้ครับมาถึงช่วงที่คนเริ่มสนใจเรื่องการไลฟ์ การไลฟ์เนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อน ถ้าใครยังพอจำได้มันมีพวกทีวี Direct ต่างๆ ถ้าใครดูทีวีในสมัยสมัยเก่าๆเลยนะครับ ก็จะมีการโฆษณาของต่างๆ เครื่องใช้ต่างๆในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องครัว ก็จะมีคนไปดูหมอนสุขภาพอ่ะเยอะแยะไปหมด บางคนกดซื้อ คนกดซื้อก็จะเป็นคนที่นั่งอยู่หน้าทีวีนานๆ นั่งนั่งแล้วก็เห็น เห็นแล้วก็อืมฟังไปฟังมาซื้อแล้วกัน แต่มันก็จะมีคนบางกลุ่มครับ ยังไงก็ไม่เอาของพวกนี้ไม่ซื้อนะครับ แล้วคนที่พอมาถึงยุคช่วงที่ไลฟ์เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันมีบางคนเนี่ยดูไลฟ์แล้วรู้สึกเสียเวลาก็จะไม่เข้าไปดูไม่ซื้อ ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งซื้อ คนกลุ่มที่ไม่ดูไลฟ์พวกนี้แล้วก็ไม่ซื้อเขาเป็นคนยังไงกันแน่ อ่า อันนี้ต้องบอกนะครับ อย่างแรกนะครับ คนกลุ่มนี้บางทีเขาคิดว่าเสียเวลาเขา ไลฟ์อะไรเนี่ย มันยาวแบบโอ้โหครึ่งค่อนวัน ไลฟ์กันได้ยาวขนาดนั้น ฉันไม่เสียเวลาเข้าไปดูหรอก เพราะว่าเดี๋ยวก็พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ของก็ไม่ได้เห็น แล้วไลฟ์เนี่ยของแต่ละอย่างเอามามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า คนพวกนี้ก็จะสงสัยละ เพราะว่ามันเสียเวลาเขาในการเข้าไปดู แล้วของก็ยังไม่แน่ใจเขาอีก นอกเหนือจากเสียเวลาแล้วเนี่ย บางคนเขายังไม่ค่อยชอบความรู้สึกที่ไม่แน่นอน เช่นอะไรบ้าง ในไลฟ์เนี่ยบางทีเขาก็จะบอกว่าถ้าหมดไลฟ์นี้แล้วนะ ราคาจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะ จะไม่ใช่ลดราคา จะเป็นราคาเดิมแล้วนะครับ หรือบางทีมีกรณีเล่นเกม อ่า ถ้าใครสามารถแคปหน้าจอตอนที่ตัวเลขไลฟ์คนมาดูได้เท่านี้ แล้วส่งมาให้เรา เราจะมีการมอบรางวัลใหญ่นะครับ มันก็ทำให้คนติดหน้าจอ คนพวกนี้ก็จะไม่ชอบละ ฉันไม่ชอบความไม่แน่นอน บางคนก็มีการตั้งเขาดาวบอกว่านี่มี ห้า นาทีนี้เท่านั้น ถ้ามันหมด ห้า นาทีนี้นะ คุณกดสั่งไม่ทัน ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเหมือนเดิมแล้ว แล้วพอมาถึงช่วง ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายก็จะมีการเคาน์ดาวน์ไปเรื่อย สิบ วินาทีสุดท้าย ห้า วินาทีสุดท้าย หนึ่ง วินาทีสุดท้าย คนที่ไม่ชอบเรื่องพวกนี้ก็จะไม่สนใจและยิ่งไม่ชอบใหญ่เลยนะครับ เพราะมันมีความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น ในขณะที่คนที่เขาชอบเรื่องพวกนี้จะรู้สึกว่าตื่นเต้นฉันต้องกดให้ทันนะฮะ นอกเหนือจากนี้คนกลุ่มที่ไม่ซื้อของออนไลน์จากการไลฟ์แบบนี้เขาจะไม่ชอบ hard sell เขาจะไม่ชอบเกลียดเข้ากระดูกดำเลย การ hard sell เนี่ยที่มาบอกว่าของอันเนี้ยมันดีมาก มีผู้ใช้จริงนะครับ ใช้แล้วโอ้โหหน้าเด้ง ครีมตัวนี้ดีขนาดนั้น hard sell มากๆนะครับ เขาจะรู้สึกว่ามันมีเบื้องหลัง ไม่งั้นคงไม่มา hard sell อะไรแบบนี้หรอก สินค้าจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่ายังไม่มีใครรู้ ถูกไหมครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนที่เขาไม่ไม่สนใจของออนไลน์เนี่ยเขาก็จะเกลียดคำว่า hard sell มากๆ แถม เขายังรู้สึกว่าการซื้อของในไลฟ์เนี่ยมันขัดกับบุคลิกภาพบางอย่างของเขา โดยคนเหล่านี้มักจะมีบุคลิกภาพที่ต้องการวิเคราะห์ นะครับ ต้องการดูข้อมูลเชิงลึก นะฮะ มีสติมากเพียงพอที่จะต้องขอดูข้อมูลเชิงลึก ดังนั้นการที่เรามาไลฟ์แบบนี้ มันมันผิวเผินมาก มันไม่มีข้อมูลเชิงลึกให้เขาวิเคราะห์ ดังนั้นพวกนี้ก็จะรู้สึกว่า อืม ซื้อของแบบในไลฟ์เนี่ย ฉันยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำไปว่าของหน้าตาจริงๆมันเป็นยังไง ผิวสัมผัสเป็นแบบไหน นะครับ แล้วสเปคมันดีอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ประกันเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าเกิดว่ามันเสียมีนโยบายคืนของยังไงบ้าง แค่การบอกว่าคืนได้ ฉันไม่เชื่อหรอก แค่บอกว่ามีการประกัน ฉันก็ไม่เชื่อหรอก เพราะบางทีเคยมีประสบการณ์แย่ๆในอดีต ซื้อมาอ้าวไม่ตรงปก ถ่ายรูปมาสวยงามมากเลย ในไลฟ์ก็ดูดี เพราะว่าเขาจัดแสงจัดไฟจนมันสวย แล้วก็มีคนมารีวิว คนมารีวิวก็โอ้โห คนดังๆทั้งนั้นฉันก็เลยซื้อ ซื้อมาอ้าว ไม่เห็นเหมือนที่บอกนี่นา หรือบางทีซื้อมาแล้วแบบอยากคืนอ่ะ เพราะว่าสุดท้ายมันไม่ได้ใช้ แต่พอติดต่อไปอ้าวคืนไม่ได้ หรือต่อให้คืนได้ก็ยุ่งยากลำบากมากนะครับ หรือของบางอย่างเอาส่งมาแล้วมันช้า บางทีมีการเกิดการเสียหายเกิดขึ้น เสียหายแล้วคืนยาก เงินก็ไม่ได้คืน ประกันที่บอกว่า เอ้ย มีประกัน อ้าว ไม่มี อย่างเงี้ย นะครับ หรือบางกรณี ดันไปซื้อของบางอย่างที่รู้สึกว่า เอ้ย คุณค่าของมันเนี่ยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ มันของเล็กๆน้อยๆซื้อมาแล้วมัน มันไม่เสีย มัน มันเสีย มันไม่ตรงปก แต่แบบเออช่างมันเถอะ ต่อไปเราไม่เอาแล้วกัน เกิดประสบการณ์ลบ คนแบบเนี้ยก็จะไม่ชอบซื้อของออนไลน์ที่มันเป็นไลฟ์แล้วก็แบบฉาบฉวยแบบนี้ หรือบางคนเนี่ย ก็ภาระจำยอมครับ มีภาระทางการเงิน นะครับ ก็เลยต้อง พยายามไม่ไปดูของพวกนี้ เพราะถ้าขืนไปดูฉันได้เสียตังค์แน่นอน นะครับ เพราะว่ากลัวห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้ นะฮะ ดังนั้นถ้าเราดูดีๆแล้วคนกลุ่มที่เขา ไม่อยากซื้อของในไลฟ์เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ อย่างน้อยๆอ่ะต้องพิจารณาอะไรเชิงลึก ไม่ด่วนตัดสินใจ นะครับ มีสติในการใช้เงินของตัวเอง แล้วการดูอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีสติ ขาดปัญญาในการพิจารณาอะไรสักอย่าง ซื้อของโดยเกิดจากกิเลสไม่ใช่มาจากความต้องการจริงๆ เขาจะรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ใช่ตัวเองละ ทำแบบนั้นอะโง่ไม่ซื้อ ฉันไม่อยากเป็นแบบนั้น ก็เลยไม่ซื้อ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่อยากซื้อของออนไลน์นะ เขาจะซื้อก็ต่อเมื่อเขาได้พิจารณาทุกอย่างดีแล้ว เท่านั้น ดังนั้นสมมุติว่ามันมีไลฟ์แบบนี้ออกมาอีก แล้วถ้าอยากให้คนกลุ่มนี้สนใจเนี่ย จะต้องมีการเปิดเผยทุกอย่างเลย เช่น สมมุติว่า มีสปอนเซอร์เข้ามา สปอนเซอร์นั้นคือใคร ไม่ ไม่ทำการโฆษณาที่มันดูรู้สึกว่ามันมันเกินไป หรือบางอย่างเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันมีของจำนวนจำกัดแล้วมันหมด ซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีความจำกัดอะไรเลย การสร้างความจำกัดเทียมๆขึ้นมานะคนเหล่านี้เกลียดมากเลยนะครับ เช่นบอกว่าสินค้ามีจำนวนจำกัด มีเวลาจำกัดที่เราจะขายเวลานี้ เท่านั้น แล้วราคามันเป็นแบบนี้เท่านั้น อันเนี้ยคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า scarcity scarcity คือความมีน้อย มีจำกัด แต่เป็นการสร้างแบบเทียมขึ้นมา สร้างปลอมขึ้นมา มันเป็นความจำกัดปลอม เพื่อที่จะทำให้บางคนอยากจะซื้อมากๆ แล้วกลัวพลาดโอกาส แต่คนพวกนี้จะเกลียดเรื่องพวกนี้มาก ดังนั้นถ้าใช้เรื่องพวกนี้นะครับไม่สำเร็จ แล้วก็ถ้าอยากให้คนเหล่านี้ซื้อและสนใจ คุณก็ต้องจริงใจ เช่น การบอกว่าดีลขายครั้งนี้เหมาะกับใคร แต่ต้องบอกด้วยว่าไม่เหมาะกับใคร และต้องเน้นเท่ากัน ผมเคยเห็นหลายครั้งนะครับที่มีคนมาเน้นว่าอ่าแบบนี้เหมาะกับใคร แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนเหล่านี้อาจจะไม่เหมาะ แต่พูดเองไม่เหมาะแบบสั้นมากเลยอ่ะ ไม่ได้ยาว มันแสดงถึงความจงใจในการปิดบัง จงใจในการเลี่ยงคำ คุณจะเคยเห็นไหมครับว่าถ้าเราโฆษณาเครื่องดื่ม บำรุงกำลังชนิดหนึ่ง อะไรก็ได้ แล้วตอนสุดท้ายมันจะมีการพูดถึงเรื่องความระวัง อย่าดื่มเกินวันละสองส่วนอะไรเงี้ย แบบพูดอะไรไม่รู้เรื่องเร็วๆอย่างเงี้ย หรือตัวเล็กๆเลย เป็นหนังสือเล็กๆ เพราะอะไร เขาไม่ต้องการให้คุณ โฟกัสตรงนั้น นะครับ หรือถ้าเกิดว่า มีการขายของอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย เขาก็จะมี การพูดที่เน้นให้คนอินไปกับของที่เขาจะขาย สิ่งที่จะต้องให้ระมัดระวังเนี่ย ก็จะเขียนไว้เล็กๆ เล็กๆเลย ให้คนไม่ค่อยสนใจ เพราะคนจะมาสนใจผู้พูดและดึงดูดได้มากกว่า อ่า บางทีบอกเขียนว่าเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานของนี้ แต่ว่ามันเขียนเล็กๆสั้นๆ อยู่ข้างล่างไม่มีใครสนใจ เขาสนใจคนพูดครับ อ่า อาหารเสริมตัวนี้ดีสุดยอดเสริมสร้างพลังสมอง เสริมสร้างพัฒนาการเด็ก อ่า เสริมสร้างระบบร่างกายกล้ามเนื้อทำให้เราแข็งแรง นี่ทำให้นอนหลับได้ดี แต่ว่าข้อห้ามเล็กๆนิดๆนะครับอยู่ข้างล่างหรือบอกว่าข้างล่างเขียนว่า ผลงานวิจัยยังไม่ได้ เป็นที่ยอมรับขนาดนั้นหรือ คำกล่าวนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติโดย เอฟ ดี เอ เขียนเล็กๆอาหารเสริมที่อเมริกาเป็นอย่างนี้หมดเลยถ้าใครไปดูนะครับข้อความเหล่านี้ยังไม่ได้ถูก เอฟ ดี เอ เนี่ยรับรอง แต่ที่เหลือคือโฆษณาสีสันทุกอย่างหมดเลยของพวกนี้แหละครับ ที่ถ้าเกิดคุณต้องการให้คนที่เขาไม่อยากซื้อของออนไลน์ซื้อในไลฟ์เนี่ยคุณจะต้องจริงใจกับเขาแล้วมีตรงนี้ให้ดู นอกเหนือจากนี้ยังต้องมีลิงก์ที่ เราบอกว่าเราไม่ได้ hard sell นะครับเราเป็น soft educational คุณซื้อหรือไม่ซื้อมันเป็นสิทธิของคุณขอให้คุณพิจารณาให้ดีก่อนแต่ข้อมูลทางการศึกษาเรื่องนี้มันมีดังต่อไปนี้คุณสามารถคลิกลิงก์นี้เข้าไปเพื่อที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ก่อนตัดสินใจอ่ะ แบบนี้แหละ ที่ทำให้คนเหล่านี้เปิดใจและอยากจะซื้อ นะครับเขาจะรู้สึกว่าคุณจริงใจแล้วก็อย่างน้อยมีข้อมูลให้ชัดเจนกดข้อมูลเข้าไปดูอ่ามีใบ certificate อ่าเขามีการตรวจสอบอะไรบ้างเลขต่างๆ อย.เนี่ยเลขอะไรจดเมื่อไหร่ทะเบียนยังไงสเปคของมันเป็นแบบไหนอ่ามีหมดทุกอย่างคุณกดเข้าไปดูได้ด้วยตัวเองเลยนะ มีระบบประกันประกันนี่คือยังไงรายละเอียดแล้วสมมุติว่าของที่ได้ไปคุณไม่พอใจ ยินดีคืนเงินไอ้คำนี้ ขั้นตอนการคืนเงินทำยังไง ใช่ไหมถ้ามันคืนยากเย็นมหาศาลเนี่ย ก็คุณหลอกเขาอะ คุณต้องทำให้มันคืนง่ายอะแล้วก็ไม่ต้องถามอย่างที่อเมริกาสมมุติว่าคุณซื้อของออนไลน์มาอย่างหนึ่งซื้อเสื้อผ้ามาใช่ไหมฮะแล้วคุณใส่ไม่ได้หรือใส่แล้วมันไม่สวยอย่างที่คุณคิด คุณเอามันไปคืนคืนยังไงก็อาจจะไปคืนที่ห้างที่ร้านค้าในเครือของเขาหรืออาจจะส่งไปรษณีย์ไปคืนก็ได้ แล้วถ้าสมมุติส่งไปรษณีย์ไปคืนนะครับ ฝ่ายปลายทางเนี่ยเขาจ่ายเงินให้คุณในการส่งคุณไม่เสียเงินสักแดงเดียวและเขาก็จะคืนเงินคุณทันที หรือถ้าเกิดคุณเอาเงินไปคืนที่สาขาเขาที่ร้านค้าจริงๆเนี่ยร้านค้าก็จะไม่ถามนะว่าทำไมคุณถึงคืน ไม่ถามเลยเขาจะโอเครับไปเฉยๆไอ้แบบนี้เรียกว่ามีจรรยาบรรณ นะครับถ้าเกิดคุณซื้อของออนไลน์แล้วคุณคืนได้ง่ายขนาดนี้มีขั้นตอนที่คืนง่ายแบบนี้นะ เขาก็รู้สึกว่าคุณจริงใจกับเขาละ นะครับไม่ได้มาหลอก ไม่ได้มาขายของที่มันโอเวอร์จนเกินจริงนะครับคนเหล่านี้จะคิดแบบนี้ ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งจะชอบไลฟ์มากๆเลย นะครับแล้วต้องเข้าไปดูเข้าไปซื้อเพราะข้อแรก เอ่อมันจะมีคำว่า social proof นะครับกับ herding social proof คืออะไรคือ ไอ้ไลฟ์ครั้งเนี้ยคนดังมาเพียบเลยมีแต่คนดังๆมาดูแสดงว่ามันต้องเป็นไลฟ์คุณภาพแน่นอนมีแต่คนเข้าไปดูคนดูเป็นล้านอ่ะเป็นแสนเป็นล้านเฮ้ย ดีแน่ๆเลยฉัน ต้องไปแล้ว นะครับต้องไปดูต้องไปกดเพราะว่าหลายคนดูแสดงว่าคุณภาพมันต้องดีแน่นอน คิดว่าการที่มีคนดูเยอะคือข้อพิสูจน์ว่ามันดี นี่คนที่ชอบนะ ชอบเขาจะเป็นแบบนี้ อันที่สองก็คือ มันจะมีคำว่า parasocial relationship parasocial relationship นี่ก็คือการที่ผู้ไลฟ์นะครับ เป็นคนที่คุยแล้วมันเหมือนเพื่อนของเราอะ เวลาที่เราซื้อของ คุณลองดูสมมุติเพื่อนสนิทคุณมาแนะนำเฮ้ยนายอาหารเสริมตัวเนี้ย โคตรดีเลยว่ะกินแล้วมันเจ๋งมากเลย หรือเฮ้ยหมอนใบเนี้ย เฮ้ยเราซื้อแล้วแบบสุดยอดมากเลยนอนหลับดี เป็นเพื่อนสนิทคุณมาเล่าให้คุณฟังต่อตัวแบบกินข้าวกันแล้วเล่าคุณก็อยากซื้อเลยใช่ไหมครับ นี่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคนไลฟ์เขาทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนคุณน่ะเขาคุยจนคุณแบบสนิทใจอ่ะคุณก็มีแนวโน้มที่จะซื้อกับเขาได้มากขึ้นเพราะคุณเชื่อแบบนั้นนี่เรียกว่า parasocial relationship นะฮะ แล้วไลฟ์พวกนี้นะ คนที่มาดูเขาจะอยากได้ ความสุขความสนุก entertainment ดังนั้นเวลาเปิดมาเนี่ยเขาจะไม่ขายของทันที แต่เขาจะมีเล่นสนุก มีการปล่อยมุกมีการร้องเพลงเต้นอะไรให้มันตลกตลกและทำอย่างเงี้ยเป็นช่วงๆนะครับเพื่อคั่นเวลาไม่ให้มีแต่การขายของ เพราะคนที่เข้ามาดูพวกนี้ชอบเรื่องพวกนี้มากๆเลยใครมาทำอะไรตลกตลกปล่อยมุกอะไรฮาฮาชอบนะครับชอบความบันเทิงนะครับเขาจะรู้จิตวิทยาของคุณเป็นอย่างดีถึงทำแบบนี้ นะฮะ แล้วแค่นั้นไม่พอบางคนเนี่ยชอบความตื่นเต้น ตื่นเต้นแบบเฮ้ยมีเล่นเกมมีมีการสุ่มมีการบอกว่าเฮ้ยอีกสิบวินาทีเนี่ยถ้าใครกดไม่ทันนะพลาดโอกาสนี้ไปแล้วนะไม่มีอีกแล้วราคานี้หมดไลฟ์ครั้งนี้คุณจะไม่ได้ของราคานี้อีกแล้วนะครับเป็นการเล่นกับความรู้สึกของเขาที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากตื่นเต้นอยากจะได้อะไร แล้วบางกรณีเนี่ย คือบางคนอาจจะยังคิดอยู่อ่ะอืมไม่น่าซื้อเนอะแต่พอเห็นราคาเฮ้ย ของจริงอ่ะในห้างถ้าคุณไปซื้อข้างนอก สามพัน บาทนะ แต่ถ้าซื้อจากไลฟ์อ่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถูกกว่ากันตั้งสามเท่าคุ้มว่ะ ซื้อ คุ้ม แต่ลืมคิดไปว่า ถ้ามันลดสามารถลดมาได้จาก สามพัน เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แปลว่าอะไรอ่ะ ข้างนอกขายเกินจริงแบบไปมหาศาลหรือเปล่าเพราะยังไงคนขายก็ต้องการกำไรถูกไหมครับ แปลว่าจริงๆของพวกนี้เผลอๆอาจจะราคาร้อยเดียวอ่ะ แต่ไปขายข้างนอก สามพัน น่ะกำไรเท่าไหร่สามสิบเท่าอ่ะ แต่พอขายข้างนอก สามพัน ใช่ไหมมาในรับลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไอ้ตัวเลข เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่เขียนแบบ หนึ่งพัน บาทเนี่ยคนชอบนักหนาแหละ พอมันมีคำว่าหลักหลักร้อยไม่ใช่หลักพันมันถอยออกมาหนึ่งหลักแต่ว่าก็ยังเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็คือ หนึ่งพัน บาทอยู่ดีนั่นแหละ คนก็ยังรู้สึกอยากซื้อ แล้วเป็นไง ต้นทุนร้อยบาท ขายเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กำไรตั้งแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย ใช่ไหมแต่มันตัดวงจรสติคุณไปเรียบร้อยแล้วอะคือขายแล้วคุณอยากซื้อ นะครับ หรืออีกประเภทหนึ่ง คือเป็นประเภทกลัวซื้อไม่ทัน หรือกลัวว่าจะตกเทรนด์ fear of missing out FOMO กลัวว่าตัวเองจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังตกเทรนด์แล้วเฮ้ยเราซื้อไม่ทันเราไม่ได้เราพลาดโอกาสนี้ นะครับก็ หรือบางทีเขาก็จะเอามาหลอกล่อเช่นว่าไอ้ของนี่มีจำนวนจำกัด scarcity ใช่ไหมจำกัดมีน้อยมากมีเวลานี้เท่านั้นคนพวกเนี้ย กลัวพลาดมากเฮ้ยพลาดไม่ได้ต้องซื้อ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 ให้ทัน นะครับพอซื้อแล้วมันมีความสุข มันเหมือนได้กดอะไรสักอย่างได้สนับสนุนดาราได้สนับสนุนคนที่มีปัญหา บางคนใช้ความที่มีปัญหาของตัวเองออกมาไลฟ์ ฉันมีปัญหาครอบครัวอะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วคนไทยเนี่ยสงสารก็เลยเข้าไปกดกดเสร็จปุ๊บก็ได้ของมาอย่างเงี้ยเข้าไปซื้อ แต่คุณรู้อะไรเคยสังเกตอะไรสักอย่างไหมครับว่า คนขายอ่ะ บางทีนะ รวยมหาศาลแต่คนซื้ออ่ะ ยังสุดยอดจนอยู่เลยอ่ะยังใช้เงินเดือนชนเดือนอยู่เลย แล้วคุณไปซื้อของพวกนี้ซึ่งบางทีคุณจำเป็นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นของที่จำเป็นก็ได้อาจจะเป็นของที่มีคุณภาพดีก็ได้ นะครับแล้วคุณซื้อมาโอเคอย่างนั้นคุ้มคุ้มค่าเงินคุณคุ้มเวลาคุณ แต่ถ้าเกิดว่า สิ่งที่คุณซื้อมาคุณไม่จำเป็นต้องใช้แล้วคุณภาพมัน ก็ไม่ได้ดีขนาดที่คุณไปซื้อในห้างร้านปัจจุบันแบบเดินไปซื้อเองหรือว่าสั่งทางช่องทางออนไลน์ในสินค้าที่คุณรู้แบรนด์มันดี แบบเนี้ยคุณก็เสียโอกาสนะ คุณอาจจะใช้ความสงสารของคุณแบบไปซื้อเฮ้ย อุดหนุนเขาหน่อยนะซื้อ ข้าวเกรียบเขาหน่อยซื้อของผลไม้เขาหน่อย อุดหนุนเขาสักนิดนึง คือก็ได้นะครับแต่คุณต้องคิดดีๆว่ามันคุ้มค่าเงินคุณหรือเปล่า การจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือคนสักคนให้ชีวิตของเขาดีขึ้นเนี่ยคุณดูซะก่อนว่าชีวิตเขาดีอยู่แล้วหรือเปล่า และชีวิตคุณเป็นยังไง ดังนั้นเลือกให้ดีครับของนั้นคือยังไง แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อคุณใช้ความใจบุญของคุณในการสั่งซื้อของอะไรสักอย่างคิดไว้ในหัวเลยครับว่าคุณจะไม่ได้เงินก้อนนั้นคืนถ้าคุณจ่ายแล้วคุณจ่ายเลยไม่งั้นเนี่ยคุณจะมาผิดใจทีหลังว่าเฮ้ยฉันไม่น่าซื้อของนี้เลยอะได้มามันไม่ดีอะนี่มันมาหลอกฉันนี่หว่า ความผิดอยู่ที่คุณครับ คุณจะซื้ออะไรมันอยู่ที่เงินอยู่ในกระเป๋าคุณอะเงินอยู่ในแอปโทรศัพท์คุณอะถ้าคุณไม่กดจ่ายเงินก็ไม่ไปไหน ถ้างั้นถ้าคุณกดจ่ายไปแล้วได้ของที่คุณมาแล้วรู้สึกมันไม่ได้ไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดอะ ความผิดอยู่ที่คุณครับไม่ใช่ความผิดอยู่ที่คนโฆษณาอย่างเดียวนะฮะ อ่านี่แหละพอมันเป็นแบบนี้ติดเรื่องโดปามีนนะครับการต้องจับจ่ายใช้สอยอย่างรวดเร็วอ่ามี fear of missing out นะครับหรือ scarcity มีของน้อยคุณต้องกลัวพลาดต้องเอาให้ได้อะเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบนี้ชอบ entertain นะครับแล้วบางทีเขาก็สามารถลดแรงต้านแรงป้องกันของคุณได้เอ้ยมีมีโค้ดนี้กดเข้าไปเลยนะขึ้นโค้ดมาให้เฉยหรือคุณเอาโค้ดนี้ไปกดปุ๊บได้ลดราคาหรือมีลิงก์นี้กดปุ๊บอ่าได้ของอันนี้อย่างรวดเร็วนะครับหรือบางกรณี มันดันเป็นของเล็กๆน้อยๆ แกดเจิต เสื้อผ้าราคาถูกคุณก็เลยคิดว่า เฮ้ย ตังแค่เนี้ย ถ้าเสียไปนะ ฉันไม่เสียอะไรหรอก ตุ๊กตาตัวเล็กๆเนี่ย อุ้ยห้าสิบบาทเอง ยี่สิบบาทเอง ถูก เสื้อผ้านี้ ร้อยบาท ร้อยยี่สิบบาท อืม ไม่แพงนะ ถ้าเอามาแล้วฉันใส่ไม่ได้ เออ ช่างมันเถอะ มันราคาถูกกดแหลกเลย แต่พอกดไปเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นครับ สุดท้ายเนี่ยได้มาเพียบเลย แล้วพอมารู้ตัวอีกที เฮ้ย เต็มตู้แล้วว่ะ ตัวละร้อยบาท แต่ว่าเนี่ยซื้อมา ยี่สิบ ตัวแล้วอะ สองพัน บาทแล้วอะ เต็มไปหมดแล้ว ได้ใส่หรือเปล่า ไม่รู้ ตุ๊กตาที่ซื้อมา แกดเจิตต่างๆที่ซื้อมา วางเต็มเลย สุดท้ายไม่ได้ใช้ อ้าว แปลว่าเสียตังค์ฟรี ถึงแม้ว่าราคามันจะถูกมาก แต่คุณซื้อสะสมมานานๆ มันก็ล้นบ้าน ถูกไหม เนี่ยมันก็จะเป็นซะอย่างเงี้ยบางของบางอย่างนะทำให้คุณซื้อง่าย เป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าความเสี่ยงต่ำ มันไม่แพงอ่ะ คุณซื้อมา มันอาจจะไม่เสียดายขนาดนั้น แต่ว่านี่ก็คือกลยุทธ์อย่างหนึ่งของคนที่เขาขายนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันถึงเกิดคนที่แตกต่างกันสองประเภทอย่างชัดเจน คนที่ไม่ชอบซื้อของในไลฟ์แล้วก็ไม่ไปฟังเลยเนี่ย มักจะเป็นคนที่ อันนี้คือสรุปให้ฟังนะ มักจะเป็นคนที่อยากพิจารณาอะไรในเชิงลึก มีสติกับการซื้อของนะครับ ไม่ใช่มีกิเลสอย่างเดียว แล้วก็ไม่ต้องการที่จะเอาเงินของตัวเองออกไปง่ายๆนะครับ ต้องการข้อมูลเชิงลึก ต้องรู้ว่าของอันนั้นคืออะไร ดีอย่างนั้นจริงหรือเปล่า แล้วพอทำแบบนั้นได้พิจารณาจะรู้สึกตัวเองฉลาด แล้วก็ซื้อของเนี่ยซื้อด้วยความคุ้มค่าจริงๆ กับคนอีกประเภทหนึ่งชอบความสนุก ชอบเรื่องชาวบ้าน เออ เรื่องตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจว่าตัวเองจนขนาดไหน แต่ชอบเรื่องชาวบ้าน เฮ้ย มีดารามาฉันไปดูดีกว่า ได้ดูตัวจริง ได้ดูไลฟ์ มันได้เกาะกระแส ฉันกลัวมากเลย fear of missing out เดี๋ยวฉันจะพลาดอะไรสักอย่าง ชอบความมีเรื่องชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวเขาเล่าอะไรตลกๆ ฉันพลาดไม่ได้ ต้องไปดู เนี่ย คนกลุ่มนี้ก็จะอยากจะไปดู อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่มันใหญ่ขนาดนั้น แล้วการกดทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันรู้สึกตื่นเต้น มันได้เล่นเกม extrovert สนุก เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ คนที่เขาชอบในสิ่งที่ไลฟ์ แต่คนสองกลุ่มนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ไม่ดีนะครับ คนกลุ่มแรก ถ้าเขาพิจารณาว่าสิ่งนั้นดีจริงๆสำหรับเขา เขาก็จะซื้อครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะให้เขาซื้อได้ ก็ต้องทำอย่างที่ผมเล่าไปในตอนแรกว่า คุณต้องมีความชัดเจน มีจริยธรรมนะครับ บอกข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน อะไรที่มันเยอะมากจริงๆ คุณก็ทิ้งลิงก์ให้เขาตามไปอ่านได้ อย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อคุณ เขา เขาก็จะไม่อคติอะไรกับคุณนะครับ แล้วต้องเปิดเผยโปร่งใส ไม่ใช่ซ่อนเร้นอะไรสักอย่าง ไม่สร้าง scarcity ปลอมๆ สร้างข้อจำกัดที่มันมีอยู่ไม่กี่นาที มีในไลฟ์นี้เท่านั้น ปลอมๆขึ้นมา สร้างไม่ได้นะครับ ส่วนกลุ่มคนที่ชอบความสนุก ชอบเรื่องชาวบ้าน มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับ คนเราถ้าไม่มีสังคมเนี่ยสมองเสื่อมนะครับ คนอายุเยอะถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนแล้วอยู่แต่บ้านอย่างเดียวสังคมไม่มีไม่มีอินเทอร์เน็ตเล่นหรือไม่เล่นเล่นไม่เป็นหรือเพราะอะไรก็แล้วแต่สมองจะเสื่อมลงเรื่อยๆ การที่เขามีสังคมของเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว นะเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ถูกไปคุยแล้วมัน entertain ถูกนะครับแต่ก็ต้องควบคุมตัวเองบ้างไม่ใช่ดูไลฟ์ทีเดียวหลายชั่วโมงเพราะว่ามันเสียเวลาคุณ ถูกไหมมันเสียเวลาชีวิตคุณ คุณจะดูไปตลอดเวลาบอกว่าเออนี่คือเวลาพักผ่อนของฉันฉันทำงานมาทั้งวันแล้วขอสักทีหนึ่งวะเดี๋ยวนั่งแล้วก็นั่งดูไปเรื่อยมีกด กดซื้ออะไรได้บ้าง F อันไหนได้บ้างเอาให้หมดเลย แบบนี้มันเสียเวลาคุณมากแล้วของบางอย่างคุณได้มาก็ไม่ได้มีประโยชน์นะครับแล้วบางทีเรื่องชาวบ้านเนี่ยมันไม่ใช่งานของคุณนะครับเรื่องของคุณน่ะคืองานของคุณนะครับ บางคนเนี่ย รู้เรื่องแบบอืมลูกดาราคนนั้นไปที่ไหนยังไงดาราคนนี้เขาชอบใครเขาเคยเป็นแฟนเก่าใครคือรู้ดีหมดทุกอย่างเลยแต่พอเรื่องตัวเองคือไม่รู้ขนาดนั้นเลยอ่าเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวคุณก็ไม่ผิดแต่ต้องควบคุมตัวเองให้ได้นะครับดูดูให้เป็นเวลาไม่ใช่ดูไปทีเดียวยาวๆเดี๋ยวไม่มีปัญหากับชีวิตประจำวันของคุณซื้อของอ่ะซื้อเท่าที่คุณจำเป็นถ้าซื้อมากจนเกินไปซื้อเพราะว่าคุณอยากจะซื้อเห็นคนก็ซื้อแห่ซื้อตามหรือว่าเห็นคนมาโฆษณามันเจ๋งมันลดราคามหาศาลโอ้ยคุ้ม สติครับ พิจารณาดีๆหน่อยเขาลดราคาอย่างนั้นเพราะอะไร แล้วของสิ่งนั้นเนี่ยคนที่มาโฆษณาเขาใช้จริงหรือเปล่าแล้วมันทำแบบนั้นได้จริงๆหรือเปล่า ทำแล้วมีปัญหาอะไรไหมเช่นอาหารเสริมต่างๆนี่คือ สุดยอดอยากเตือนเลยนะครับว่า หลายทีอ่ะโฆษณาเกินจริงไปมากแล้วมันผิดด้วย ถามว่าทำไมไม่มีหน่วยงานอะไรมาตรวจสอบเรื่องพวกนี้ ชาติหน้าตรวจสอบให้ตายก็ไม่ทันครับเพราะว่าคนที่เอามาขายแบบนี้มันเยอะมากอ่ะตรวจสอบผิดใช่ไหมเจ้านี้หายไปเดี๋ยวเจ้าใหม่โผล่ขึ้นมาหรือดำเนินคดีกับเจ้านี้ไม่เป็นไรครับเขาขายคุณจนรวยมหาศาลมากมายเขาจ่ายเงินไปนิดนึงเงินที่เหลือเขาก็ยังเอาไปสร้างแบรนด์ใหม่ได้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดคนพวกนี้ไม่หายไปไหน นะครับ แถมบางคนเนี่ย โดนหลอกจนกลายไปเป็น เหมือนกับลูกน้องของเขาไปเลยอ่ะคือพอมีคนออกมาพูดอย่างผมอ่ะอ๋อ ผมอิจฉาเขาใช่ไหมที่เขาทำเงินได้วันละหลายล้านก็เลยออกมาพูดแบบนี้นี่ใช่ไหมฮะเคยเจอไหมฮะ บอกเลยครับใช่ครับผมอิจฉาเขาผมอยากได้เงินหลายล้านจริงๆแต่ ผมขอเป็นเงินหลายล้านที่ผมได้มาอย่างสุจริตดีกว่า แค่นี้เลย นะครับนี่คือตรงไปตรงมาที่สุดอะไรที่มันเป็นอันตรายเราก็ต้องทราบต้องรู้ต้องรู้เท่าทันคนเราเนี่ยเกิดมามีมีสมองส่วนหน้า มันทำให้เราเนี่ย เจริญเป็นมนุษย์ที่มีศักยภาพสูงคุณทุกคนเนี่ยมีสมองส่วนหน้าอยู่ใช้ครับใช้มันเถอะครับ คุณจะได้ มีชีวิตอยู่ได้ด้วยความปกติสุขที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดกับการที่คุณทำอะไรสักอย่างการดูไลฟ์ ซื้อของในไลฟ์ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ขอให้คุณพิจารณาดีๆแล้วอย่าให้การที่คุณอยากจะซื้อเนี่ยมันมาบั่นทอนอะไรต่างๆของคุณ ซื้อเมื่อจำเป็นไม่ใช่ซื้อด้วยแค่กิเลสอย่างเดียว นะครับโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรหรือมีประสบการณ์ตรงไหนก็ แบ่งปันกันบ้างนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ